กรณีของท่าอากาศยานไทย หรือว่า AOT
ครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาคือวันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ครับ
ราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายก็ถือว่าหนาแน่นถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ ก็มีสัญญาณของการเข้ามาเก็งกำไรต่อผลประกอบการงวดไตรมาสสามนะครับ ตามปีงบประมาณของ AOT ที่ก็คาดว่าจะสามารถพลิกกลับมามีกำไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าไตรมาสสามของปีงบประมาณ หกห้า เนี่ย
ครับ
มีผลขาดทุนสุทธิอยู่
อือฮึ
ทางบริษัทหลักทรัพย์ Kingsford นะครับก็แนะนำซื้อหุ้น AOT โดยประเมินราคาเหมาะสมไว้ที่ แปดสิบ บาทต่อหุ้น คาดการผลประกอบการในงวดไตรมาสสามนะครับจะมีกำไรสุทธิ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นการเติบโตต่อเนื่องจากช่วงไตรมาสสองนะครับขึ้นมาอีกประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนไตรมาสสามของปีบัญชี หกห้า ตามที่รายงานนะครับขาดทุนสุทธิอยู่ สองพันสองร้อย ล้านบาทนะครับทางนี้เป็นผลมาจากผลการงานหลักของ AOT ปรับตัวดีขึ้น ก็เลยทำให้รายได้นั้นเพิ่มขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นรายได้ค่าธรรมเนียมขึ้นลงอากาศยาน รวมถึงค่าจอดอากาศยาน แล้วก็จะมีรายได้จากกลุ่มบริษัท King Power ที่จะกลับมาจ่ายแบบการันตีรายได้ขั้นต่ำนะครับ อันนี้เป็น Minimum Guarantee
อือฮึ
ตามสัญญาด้วยวิธีคำนวณรายได้ต่อหัวผู้โดยสาร
อืมครับ
นะก็พวกรายได้ Aero นี่ก็กลับมา
อืม
เรียกว่าเกือบจะเป็นปกติ
อา ใช่
แต่ถ้ามากกว่านี้ได้ก็น่าจะดี ถูกไหมแต่รายได้
<chuckles> อาใช่
non aero ซึ่งมันจะมีการขยายตัวตามตัวเลขของ
อือฮึ
aero
อือ ๆ ๆใช่
นะฮะ ซึ่ง non aero เนี่ยก็จะเป็นพวกนี่แหละฮะพื้นที่เช่าเชิงพาณิชย์พื้นที่เช่าอาคารสำนักงานจะมีเรื่องของสัมปทาน
อือฮึ ครับ
นะใหญ่ๆก็จะมีอย่างตัวของสินค้าปลอดอากร
อือฮึ
ก็คือ King Power
อาใช่
ที่เขาจะมีสัญญา Minimum Guarantee
อา
กับตัวของ AOT อยู่นะฮะแต่ก็ในยามที่สถานการณ์เป็นปกติเนี่ย
อือฮึ
รายได้ที่ AOT ได้รับจาก King Power มันก็มักจะสูงกว่าตัว Minimum Guarantee ถูกไหม
อาใช่
แต่ช่วงนี้มันเป็นจังหวะของการฟื้นตัว แต่ก็ถือว่ากลับมาได้เร็วกลับมาได้ไว
อืม อา อาใช่
นะตรงนี้ก็เป็นผลดีต่อ AOT อย่างแน่นอนครับ
อืม นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสถิติของการบินของท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งที่อยู่ภายใต้ของ AOT นะครับ ปรากฏว่าไตรมาส สาม เนี่ยมีเที่ยวบินรวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เที่ยวบินด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ แต่เมื่อเทียบกับไตรมาส สอง ที่ผ่านมาก็ถือว่าลดลงเล็กน้อยนะครับ ประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะเดียวกันผู้ยอดผู้โดยสารนะครับ เอ่อ โดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านคนด้วยกันครับ ก็เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะลดลงประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาส สอง ที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวของ AOT นะครับในเรื่องของตัวรายได้จากการให้บริการต่างๆในช่วงไตรมาสสามเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับโดยงวด เก้า เดือนนะครับมีการคาดการณ์นะครับกำไรสุทธิน่าจะอยู่ที่ระดับ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับเก้าเดือนเนี่ยปีที่แล้วอยู่ที่ติดลบนะครับหรือว่าขาดทุนอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับนะ
นี่ก็เป็นข้อมูลในเชิงสถิตินะครับของทาง
ครับ
AOT
ครับ
ส่วนผลประกอบการงวดไตรมาสสี่ของปีงบประมาณนี้ก็ถูกคาดการณ์ว่าจะยังคงมีกำไรต่อเนื่องถูกไหมคุณสุภชัยครับ
ครับ
แต่ก็อาจจะชะลอตัวลงจากช่วงไตรมาสสามไปบ้างนะครับตามปัจจัยฤดูกาลที่จะมีการบันทึกค่าใช้จ่ายเข้ามาสูงขึ้นเนื่องจากว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นทาง AOT จะมีการเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งนะครับหรือว่าอาคาร แซท วัน ก็คืออาคาร Satellite ที่หนึ่ง
ครับ
ที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับขณะที่สถิติเที่ยวบินและผู้โดยสารในช่วงไตรมาส สามถึงสี่ ปีนี้เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก็ขณะนี้ยังคงต้องรอการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนอย่างมีนัยสำคัญในช่วงวันหยุด Golden Week นะฮะที่จะเกิดขึ้นประมาณเดือนตุลาคมในปีนี้นั่นเอง
ครับ
อ่าก็ยังมีการรายงานปัญหานะฮะเข้ามาอยู่เรื่อยๆคุณสุภชัยครับ
อือฮึ
คือต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ย
ครับ
ชาวจีนที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยขอวีซ่าได้ยากขึ้นกว่าในอดีต
อืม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 
คือใช้เวลานาน
อ่าใช่
แล้วถ้าเราไปสำรวจดูขณะนี้นะฮะตามแหล่งท่องเที่ยวหลักอย่างที่พัทยาเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเยือนคุณสุภชัย
ครับ อือฮึ ครับ
พบนักท่องเที่ยวจีนจำนวนหนึ่งนะแต่
อือฮึ
มาเป็นแบบ individual ไม่ได้มาเป็นแบบหมู่คณะเป็นรถทัวร์
อือฮึ อ๋อ
รถทัวร์นี่แทบจะไม่เห็นเลย
อ่าอ่าอ่า
มีน้อยมากๆนะฮะฉะนั้นก็ชัดเจนละฮะถ้ามาแบบ
ครับ
individual มาเป็นกลุ่ม
อือฮึ
สามคนสี่คนห้าคน
อืม
อ่าบางทีมากันเป็นคู่สองคนแต่เทียบกับคณะหนึ่งมาทีหนึ่งสี่สิบคนห้าสิบคน
ครับ อืม
อ่านี่แหละฮะปริมาณมันก็ยังหดหายไปอย่างมีนัยยะสำคัญ
อือฮึ
งั้นก็เดี๋ยวคงต้องติดตามดูนะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนนี้ที่กลับเข้ามามากขึ้นในช่วงหลังจากนี้อีก
อืม
หรือเปล่าอ่าแต่โดยรวมแล้วสถานการณ์ก็ต้องบอกว่า
อืม
AOT นั้น
ครับ
กลับมาอยู่ในรูปร่างทรวดทรงองค์เอวที่ดูดีทีเดียว
อืม
นะฮะมีทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ครับ
ก็ได้เพิ่มราคาเป้าหมายนะครับจากเดิม แปดสิบสี่ บาทมาเป็น แปดสิบห้า บาทก็ขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อย
อืม
อ่ะก็อัพไซด์จากราคาปัจจุบันก็สูงถึงประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันคุณสุภชัยครับ
อืมนะครับก็ลองติดตามดูว่า AOT ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีวันดีคืนขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ